พี่ไคกับน้องน้ำอิงมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
ดีครับวันนี้ใครกับเรานะครับ จะมาเล่นเกมสควิดเกมนะครับ เป็นเกมด่านแรกนะครับ ชื่อว่า A E I O U
ถ้าใครขยับอ่ะ
ตาย
แล้ วเลเซอร์มันจะออกมาจากตาของโกโกวาแล้วเราจะตายถ้าเราขยับอ่ะถ้าเราไม่ขยับหยุดนิ่งแล้วโกโกวามันจะไม่ยิงแล้วมันจะไปหัน E I O U
อ้าว
O C E I O U E I O
มันคืออะไรอ่ะเอาใหม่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 
E I O U E I O U E I O เขาห้ามหัวเราะกันถ้าหัวเราะดู
เออห้ามหัวเราะกัน
เอ็งหัวเราะเอ็งตายเลยนะ
อืม
มีใครหัวเราะอยู่
ไหนดูหน้าที่พี่ไข่ได้หัวเราะเปล่า พี่ไข่ไม่ได้หัวเราะพี่ไข่แบบค้างเฉยๆ <laughs> พี่ไข่อ่ะ
โดนเมื่อกี้ใครหัวเราะ
อ๋อพี่ไข่ไม่ได้หัวเราะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะน้ำอิงไป
E I O E I O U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 
อ้าวพี่ไข่ไม่แพ้อีกแล้ว
อยากให้ใครเป็นกบวะ
อ้าวพี่ไข่จะเป็นโกโกวาได้ไงพี่ไข่ไม่ได้ใส่ชุดสีส้ม
ไม่ได้เป็นผู้หญิง
อืมอ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึงดูที่พี่ไข่จะแพ้
ต้อง A E I O U สองหรอก
เปล่า
E I O U E I O U โกโกวาโก หัวเราะโดนยิง ตายไปเริ่มใหม่
โอ้โหอ้าวตายไปแล้ว
ไป ไอ้หัวเราะ
ต้องเป็นต้องแฟ
โกโกวาโกชิ
อย่าถีบกัน
โกโก
เนี่ยนะไอ้โกโกวามันเล่นกันอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ชิ
ฮะมันเล่นกันอย่างเงี้ยเหรอลูก
เราต้องเพิ่มความแบบว่า เราต้องเพิ่มความยาก ต้องไกลขึ้น
อืม
นี่
แล้วถ้าสมมติว่าน้ำอิงหันมาแล้วเจอพี่ไคกำลังเดินเหรอก็ตายเงี้ยเหรอ
ไปตั้ง
อ๋อต้องหยุดใช่ปะ
ใช่
ต้องหยุดให้ทันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เอาไว้เอาไว้รอบ รอบ
อ่ารอบสุดท้ายอ่ะรอบสุดท้ายแล้วลูกอ่ะ
อ้าวไม่ร้อง
โก E
อะไรอะโกโกวาเต้นกันดีกว่า
โอเคคาราเดวิโกโกวาโกชิเดียสุมินตา โกโกวาโกชิเดียสุมินตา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 
ที่เขาเต้นกันโกโกวาเขาเต้นกันยังไง เอาไปน้ำอิงเต้นดิลูก อ่ะร้องไปด้วยโกโกวา
ไม่ร้องมาเล่น
อ่ะมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
โกโกวาที่ไม่ซื้อดี
ลูกสาวน้องวะ
สาวลองเย่ชุดโกโกวาทำไมเขาเตะพ่อไปเอามาจากที่ไหนหรือไง พ่อไม่ได้ไปเอามาจาก คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากที่วันหรือว่าที่อื่นที่ไหน มันมีเสียงมันจะรู้สึก
โอ้โหนี่เหรอเนี่ยโกโกวาไหนโอ้โห
โกโกวาโก
แล้วส่วนคนนี้คืออะไร
ผู้เล่น
ผู้เล่นอ๋อ
พระเอกคือเรื่องนี้
อ๋อเป็นพระเอกเลยเหรอเนี่ยเป็นผู้เล่นแต่เป็นพระเอกเลยเหรอ4 5 6เป็นเบอร์ของพระเอกใส่เหรอลูก
ค่ะ
อ๋อแล้วนั่นเองอะเป็นโกโกวา
ตัวร้าย
โอ้โห เป็นตัวร้ายเหรอเนี่ย โอ้ ไปเอาบอกเพื่อนๆก่อน
สำหรับวันนี้ครับใครกับน้องเองครับขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
ไหนโกโกวาโกโกวาบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
เขาจะบอกอะไรบางอย่างคลิปหน้า ใครก็จะใส่ชุดเดิมนั่นแหละแต่ไม่ได้แกะน้ำตาลนะ เขาจะมารีวิวของเล่น